หลายคนยังไม่รู้เรื่องนี้ เคยเป็นแบบนี้ไหมคะ เวลาที่เราถ่ายรูปออกมาเฮ้ยเสื้อผ้าหน้าผมเป๊ะมากเลย แต่หน้าเราอ่ะ มันไม่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม หน้าเราบึ้งตึงหน้าเราไม่ยิ้ม โหโคตรเสียดายมากๆเลย ย้อนกลับไปในบรรยากาศนั้นก็ไม่ได้แล้วด้วยสิ ไม่ต้องห่วงนะ เจจะพาทุกคนไปแก้ไขภาพในอดีตที่หน้าบึ้งหน้าตึง ให้กลายเป็นหน้ายิ้มแบบสดใสแบบโลกทั้งใบนี่เป็นสีชมพูไปเลย อยากรู้แล้วใช่ไหมว่าทำยังไงไปค่ะ
เข้าโปรแกรม CapCut กดไปที่บวกโปรเจกต์ใหม่ เลือกรูปภาพที่เราไม่ยิ้มมาหนึ่งรูปภาพ แตะไปที่รูปภาพให้ขึ้นกรอบสีขาวแบบนี้ แล้วไปเลือก
สไตล์
ไปเลือกคำสั่งอนุภาค แตะไปที่ภาพผู้หญิงให้ขึ้นกรอบสีเขียวแบบนี้นะคะ ชอบแบบไหนก็เลือกแบบนั้น ไม่ชอบก็เลือกไปเรื่อยๆ มันจะมีอยู่สี่มันมีทั้งยิ้มเห็นฟันยิ้มไม่เห็นฟันหน้าตาเศร้า เจจะเลือกแบบที่สองที่ยิ้มเห็นฟันนะคะ